เรายังคงติดตามสถานการณ์บริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้านับจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือต้องบอกว่าผ่านไป 4 วันแล้วก็เข้าสู่วันที่ 5 และสำหรับการสู้รบและมีการปะทะกันระหว่างไทย-กัมพูชา นอกจากจะดูท่าทางไม่จบลงง่ายๆยังดูเหมือนว่าจะหนักขึ้นเรื่อยๆและขยายวงกว้างนะคะ
อืม ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่แนวรบขยายออกไปใน 7 จังหวัดแล้วนะคะ ตามแนวชายแดน
ก็เห็นได้ว่า
ซึ่งการสู้รบบริเวณแนวชายแดนไทย- กัมพูชาทำให้
จากเหตุการณ์ที่มี
7 จังหวัดของไทยที่ได้รับผลกระทบนั่นก็คือ
พื้นที่แล้ว การปฏิบัติของฝ่ายเรานั้นเองก็อย่างที่ผ่านมาครับไม่ทราบว่าผู้แทนท่านใดมีประเด็นที่อยากจะ
อุบลราชธานีสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษสระแก้วจันทบุรีและตราดค่ะ
หมดความเป็นภัยคุกคามของเราเท่านั้น
ซึ่งศูนย์แถลงข่าวร่วมรายงานว่าสถานการณ์นั้นเกิดขึ้น
ครับโฆษกกระทรวงนะครับ สำหรับ ขออนุญาตภาพต่อไปครับ
ตั้งแต่เวลา 5:20 น.เป็นต้นมา
สำหรับการ The Border Patrol Police
โดยกัมพูชาได้ยิงกระสุน
in the vicinity as well.
ปืน ใหญ่เข้ามาตาม แนวชายแดน
This is actually the Border Patrol Police
4 จังหวัดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 นั่นก็คืออุบลราชธานี
post, which was shelled by
ศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์นะคะก่อนที่จะมีการตอบโต้จากทหารไทย
ที่เป็นคาสิโนครับ ถูกทำลายโดยทหารไทยของเราที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านสามหลัง
จุดที่ปะทะกันดุเดือดจุดหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่พระวิหารก็คือแนวชายแดนศรีสะเกษค่ะ ซึ่งทหารไทยได้ยิงทำลายเครนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่พื้นที่พระวิหาร หลังจากพบว่ามีการติดตั้งกล้องและอุปกรณ์ตรวจจับเรดาร์ใช้เป็นจุดตรวจการ ซึ่งหลายคนเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นห่วงเรื่องของตัวปราสาทหรืออะไร แล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า
อืม
กัมพูชาเองเนี่ย จากสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นโบราณสถานที่เป็นมรดกโลกเลย แต่กลับใช้บริเวณโดยรอบเป็นฐานรบด้วยซ้ำเป็นการซ่องสุมกำลังด้วยซ้ำนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องตอบโต้แบบนี้ ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมติดตามนะคะ เราจะมีหลักฐานยืนยันด้วยว่ากัมพูชาเนี่ยทำอะไรกับพื้นที่บริเวณโดยรอบพระวิหาร เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ติดตามกันในข่าวช่วงต่อๆไปด้วยนะคะขณะเดียวกันอีกจุดที่ มีการปะทะอย่างที่บอกนะคะก็คือที่พระวิหารส่วนกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการตอบโต้ด้วยการนี่ค่ะ ยิงจรวด BM-21 และโดรนสังหารเข้าใส่ฐานปฏิบัติการตชด.แห่งหนึ่งในพื้นที่ชายแดนศรีสะเกษจุดนี้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ 8 นาย โดยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านบอกว่าในภาพรวมเนี่ยตชด.บาดเจ็บรวม 16 นายด้วยกันนะคะ ขณะเดียวกันแนวรบฝั่งสุรินทร์หนักหน่วงไม่แพ้กันค่ะกัมพูชาได้ระดมยิงจรวด BM-21 ข้ามมายังฝั่งไทยทั้งบริเวณปราสาทตาควายปราสาทคณาและจุดอื่นๆโดยมีลูกจรวดตกใส่บ้านเรือนประชาชนเสียหายอย่างหนักเลยและนี่ถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยเราอย่างชัดเจน
ไม่เป็นไรใช่ไหมลุงไอ้ที่ดงรักก็หกลูกก็ไม่ใช่ BM 21
ขณะเดียวกัน กองทัพอากาศไทยจัดหนักค่ะ ส่งทั้ง F-16 และ Gripen เข้าถล่มอาคารคาสิโนฝั่งโอเสเมตอีกครั้งเพราะบริเวณนี้ถูกใช้เป็นฐานปล่อยโดรนพลีชีพและซุกซ่อนอาวุธหนักด้วย อีกจุดดุเดือดไม่แพ้กันเลยคุณผู้ชมทางฝั่งสระแก้วแนวรบฝั่งนี้เนี่ยดูแลโดยกองทัพภาคที่1นะคะโดยกองทัพอากาศได้ส่ง F-16 เข้าถล่มเป้าหมายทางทหารฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานค่ะ และกำลังของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่4กองทัพภาคที่1ได้นำรถถังเข้ายิงถล่มฐานที่มั่นที่บ้านหนองจานอีกจุดด้วย ส่วนกำลังทหารอีกชุดได้เข้าเคลียร์บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งถูกพบว่า จุดเนี้ย ใช้เป็นจุดรวมพลของทหารกัมพูชาโดยตรวจพบอาวุธยุทโธปกรณ์ได้จำนวนหนึ่งนะคะ ส่วนกัมพูชาก็ยิงจรวด BM-21 สวนกลับมาและระเบิดไปตกที่บริเวณทุ่งนาแต่พบว่ามีบางส่วนเนี่ยไปตกใส่บ้านเรือนประชาชนด้วย ขณะเดียวกัน ใกล้ๆกันคุณผู้ชมคะ ขยับไปทางอีกจุดคือบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยา ถูกทหารกัมพูชาต้านทานอย่างหนักเลยใช้อาวุธวิถีโค้งและจรวด BM-21 กว่า 80 นัดเข้าถล่มทหารไทยที่เข้ายึดพื้นที่ได้บางส่วนตั้งแต่เมื่อวันก่อนซึ่งนั่นก็ทำให้ไม่สามารถยึดและควบคุมพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์นั่นเองและเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะคะว่าทหารกัมพูชาได้ยิงปืนคอลงข้างยานเกราะสไตรเออร์บริเวณด่านบึงตะกวนทำให้ทหารไทยเราเสียชีวิต1นายบาดเจ็บ10นาย อีกจุดค่ะแนวรบจังหวัดตราดกองทัพเรือส่งนาวิกโยธินเข้าทำลายคาสิโนในพื้นที่ธมอดาตรงข้ามกับบ้านชำรากซึ่งเป็นอาคารที่ทหารกัมพูชานั้นใช้เป็นจุดปฏิบัติการ ส่วนฝ่ายกัมพูชายิงปืนใหญ่ข้ามมายังฝั่งไทยทำให้ลูกปืนใหญ่นั้นไปตกบนถนน2นัดนะคะที่บริเวณบ้านหนองรีและเจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดถนนสายตราดคลองใหญ่ชั่วคราวก่อนเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยและจนถึงขณะนี้ต้องบอกว่าผ่านไป4วันจนเกือบจะเข้าวันที่5ของการสู้รบมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะคะว่าทหารไทยพลีชีพเพื่อชาติแล้ว7นายบาดเจ็บอย่างน้อย68นายซึ่งมีคนไทยอพยพไปที่ปลอดภัยแล้ว 400,000 คนรายละเอียดแต่ละแนวรบเป็นอย่างไรคุณผู้ชมติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้มีให้ติดตามกันยาวๆเลยซึ่งที่คุณผู้ชมได้ชมมานี้คือเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวานนี้นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ